ครับผม อันนี้ก็มาถ่ายลูกมะเม่าครับผมมะเม่าครับผม ครับ ครับไม่ได้มาเก็บนาน เนี่ยหญิงมาถ่ายมาเนี่ยเก็บลูกแดงๆเนี่ยเราต้องการลูกแดงๆลูกแดงกินได้แล้ว แดงๆไม่ต้องดำหรอกเอาแดงๆอ่ะ เออนั่นแหละโอ้โหสุดยอดครับผม มาถ่ายดูนะครับมะเม่าครับผมมะเม่านี่ครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ผมมะเม่าครับโอ้โหพวงใหญ่ใหญ่ครับ บ้านคุณน้านะครับไม่ใช่บ้านผมเองนะครับ บ้านผมเองวันนี้หมดไปตั้งนานแล้วครับ ผม นี่บ้านคุณน้าก็มาเก็บ ให้แฟนผมมาเก็บนะ เนี่ยโอ้โห ขอบคุณคุณน้ามากครับ ที่ให้มาเก็บมะเม่า โอ้โห ผมไม่เคยเจอมา40กว่าปีแล้วครับผมนี่ผมมา51แล้ว ผมก็ไม่เคยเจอมาประมาณ40กว่าปีเกือบ50ปีแล้วนะครับผม
มันยังไม่สุกจัดอะค่ะ
ครับ นั่นแหละเอาเก็บพวกฝักแดงๆเอาแดงๆก็พอแดงๆเอาไปสัก หน่อยนึง ครับผม ครับ
ใช่อะค่ะ
ครับโอ้โหดูดิครับพวงครับโอ้โหพวงสวยมากเลยครับผมโอ้โหเป็นไงครับ มะเม่าครับ เดี๋ยวสักพักมาถ่ายให้ตีใหญ่หน่อยตีใหญ่จะเก็บมะเม่าดิ <laughs> โอ้โหดูดิโอ้ยน้าเอามาดูเบลอเลยไหนดูดิดูดิเอามาถ่ายวิวโอ้ เนี่ยครับมะเม่าครับสุดยอดครับผมโอ้ย
โอ้ยุง
ต้นไหนนะต้นอีกต้นหนึ่งเหรอ เหรอโอ้โหทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ <coughs> ถ่ายเดี๋ยวจับวิดีโอให้ผมหน่อยเอาจับตรงนี้จับ
มันยังไม่สุกจัด
จับดีๆ ดูที่ตีใหญ่ที่ตีใหญ่ครับตีใหญ่เก็บเองครับ <laughs> นี่ครับตีใหญ่ เพื่อนเพื่อน FC ทั้งหลายนี่ครับผมยังไม่ต้องรอให้ดำเอาแดงๆพอผมชอบแดงๆเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆครับผมชอบอร่อยครับผมนี่ครับ เนี่ยครับเคยเจอไหมครับ เมื่อประมาณตอนเป็นเด็กประมาณ5 ขวบผมเคยกินอยู่ แต่ผมก็ไม่เคยกินตั้งแต่เล็กมาจนแก่แล้วตอนนี้ทุกวันนี้ไม่เคยกินเลยครับผมเนี่ย ไม่เอามากนะไม่เอามากนะเอานิดเดียวพอ
โอ้ต้นมันนู่นนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมนะให้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับผม ไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าเราเอาไปแค่กินครับผมเราไม่ได้เอาไปทิ้งครับผม เอาไปกินจริงๆครับผม ครับ
บิ๊ก
คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ครับผมกี่นาทีละหญิงดูนี่กี่นาทีละ ให้เพื่อนเพื่อน FC ได้ดูฮะ
สอง จะ 3 นาทีแล้วค่ะ
นานโอเคแล้วครับผมเนี่ยครับ